คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อนะครับกับความสวยงามรวมไปถึงวันนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่แรกครับเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ไร่แรงดินไร่ที่เกิดจากแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนอกเหนือจากความที่เราเนี่ยได้พาคุณผู้ชมไปดูถึงความสวยงามนะครับแล้วก็ไปติดตามข่าวสารกันมาแล้วช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพูดคุยกับ Young Smart Farmer บุคคลเหล่านี้ครับเป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจที่เชื่อมโยงเกิดจากนะการต่อยอดอาชีพจากบรรพบุรุษคุณพ่อคุณแม่นะครับมาสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง และก็ทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ย ก้าวเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ หรือแม้กระทั่งนะครับคนในจังหวัดต่างๆและตอนนี้ผมก็อยู่กับประธานนะครับประธาน Young Smart Farmer กำแพงเพชรปี 2564 หรือพี่แยมพี่ประกรณ์ชัยผาแดงสวัสดีครับ พี่ประกรณ์ชัยครับหรือผมขออนุญาตเรียกเป็นพี่แยม
ครับผม
พี่แยมครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันสักนิดหนึ่ง Young Smart Farmer มีการรวมตัวกันมานานแล้วหรือยังครับ
ของในส่วนของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็จะมีการรวมตัวกันตั้งแต่ปี 2557 นะครับจนถึงปีปัจจุบันนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ก็คือแต่ละรุ่นแต่ละปีเราก็จะมีการเลือกประธานแบบนี้ทุกๆปี
อ่าฮะ ใช่ครับ
พี่แอมเองได้รับหน้าที่ตรงนี้
ครับผม
มันยากไหมครับพี่ในช่วงของโควิด -19 แบบนี้แล้วเราจะต้องมาแบบว่ามาเป็นประธานมีการรวมกลุ่มพูดคุยกันแล้วก็มีการเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ด้วยครับ
ก็ในช่วงโควิด -19 นะครับเราก็ต้องมีการปรับตัวนะครับ
ครับ
จากที่เราขายกันแบบเดิมสมัยก่อนที่เราขายกัน ตามตลาดทั่วไปเราก็ต้องมีการเพิ่มช่องทางออนไลน์ขึ้นมานะครับเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โควิด -19 ครับ
เทียบกันดูระหว่างที่เราอาจจะยังเป็นสมาชิกอยู่ในช่วงที่เราไม่ได้มาดำรงตำแหน่งประธาน
ครับ
ในช่วงก่อนสถานการณ์โควิดยอดขายกับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าคิดดูดีๆ
ครับ
ช่วงโควิด -19 เนี่ยคนอยู่บ้านกันเยอะขึ้นนะครับ แต่มีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มตามขึ้นมาด้วยครับ
ครับ ครับผมก็คือช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็กดโทรศัพท์มือถือ
อาจจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ครับ
สั่งของออนไลน์ วิกฤตในทุกวิกฤตก็มักจะมีโอกาส
ใช่ครับ
และเราก็จับโอกาสเหล่านี้
ครับ
มายัดเข้าไปในโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนนี่แหละก็คือดียอดขายดีในช่วงนี้ด้วยพี่แอมเรามาพูดถึงผลิตภัณฑ์กันบ้าง
ใช่ครับ ครับผม
วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมมาดูทั้งหมด7ผู้ประกอบการ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับที่ยกกันมาที่ไร่แรงดินแห่งนี้เริ่มต้นที่พี่แอมเองผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้านี่คืออะไรครับ
ครับผม อันนี้ในส่วนนี้ก็คือของผมก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ ดอก
นี่
ดอก
ขออนุญาตเลยนะครับเป็น
ดอกเห็ดสดครับเป็นเห็ดนางฟ้านะครับ
นี่เลยเป็นดอกเห็ดสดนะครับประกรณ์ชัยฟาร์มใช้ชื่อนี้เลย
ครับ ประกรณ์ชัยฟาร์ม ใช้ชื่อนี้เลยครับ
ก็คือเราจำหน่ายเป็นเห็ดสด
ใช่ครับ
ก็คือเป็นเห็ดพันธุ์
นางฟ้านางลมดำ
นางฟ้า พันธุ์นี้แต่มีความแตกต่างยังไงบ้างรสชาติเอารสชาติเลยก่อนเนื้อสัมผัส
เอา ก่อนอื่นต้องบอกว่าของที่ฟาร์มเนี่ยจะเป็น
ครับ
เพาะปลูกด้วยระบบ smart farm นะครับซึ่งเป็นระบบปิด
ครับ
หรือว่าระบบ EVAP นะครับในข้อดีของตรงนี้ก็คือเราสามารถควบคุมผลผลิตได้ตลอดทั้งปีนะครับ
ครับผม ครับผม
ใน 365 วันเราต้องมี วัตถุดิบหรือว่าดอกเห็ดส่งตลาดทุกวันทุกวัน
คือมีผลิตภัณฑ์ป้อนสู่ตลาดทุกวัน
ใช่ครับ จำเป็นต้องมีทุกวันครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้นวัตกรรมสมัยใหม่นะครับเข้ามาช่วยในด้านการคุมความชื้น
ครับ ครับ
คุมเรื่องแสงเรื่อง
ครับ
อุณหภูมิในโรงเรือนนะครับก็จะทำให้รสสัมผัสของเขาเนี่ยนุ่มไม่เหนียว
นี่ไง
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือข้อดีของ Young Smart Farmer เพราะว่ามีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้เกิดมูลค่าและก็คุณภาพมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับครับ ใช่ครับ
คนรุ่นก่อนอาจจะทำกันไว้
อ่ะ
ระดับหนึ่งแต่เราคือเข้ามาต่อยอดอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
นะครับใครที่สนใจเห็ดพวกนี้เอาไปประกอบอาหารได้กี่อย่างครับเนี่ยถ้าพูดถึงที่ซื้อเราไปแบบนี้
อ๋ออันนี้สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยทำได้ทุกเมนูเลยครับอาจจะเป็นชุบแป้งทอดได้
ครับ
ใส่ต้มยำได้หรือว่าจะทำเป็นยำเห็ด3อย่างได้ครับผม
ครับผมพี่ยามฝากถึงช่องทางนิดนึงครับใครจะติดต่อสำหรับประกรณ์ชัยฟาร์มต้องติดต่อยังไงบ้างครับ
ครับ ช่องทางการติดต่อก็คือ สามารถเข้าไปชมได้ที่ในหน้า Facebook นะครับ
ครับผม
ฟาร์มเห็ดประกรณ์ชัยฟาร์มนะครับแล้วก็
ครับ
ทาง LINE
ไลน์อะไรดีครับ
LINE ID
<laughs> ไลน์ ID
LINE ID LINE ID ก็คือ
สามารถ เข้าไปได้ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของ
ใช่
พี่ประกรณ์เองบอกเบอร์โทรศัพท์สักนิดนึงครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0829792353 ครับ
ครับผมก็โทรมาสั่งเห็ดดีๆแบบนี้เป็นเห็ดคุณภาพนะครับแล้วก็ไม่ใช่สารเคมีด้วยขอบคุณมากๆครับพี่แอมครับเดี๋ยวเราไปต่อกันกับอีกหนึ่งผู้ประกอบการนะครับนี่คือร้านที่2เอาอย่างนี้ดีกว่าสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับแนะนำให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ครับผม ใช่ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อวชิราพงษ์คุธรรมนนท์นะครับชื่อเล่นชื่อเป้ครับ
สักนิดนึง ครับผมพี่เป้
ครับ ได้รับกิจการต่อมาจากคุณพ่อนะครับ
คุณพ่อนะครับ
ใช่ครับซึ่งทำไร่อ้อยแปลงใหญ่ประมาณ500ไร่
คือปกติแล้วทำไร่เป็นไร่อ้อยเพราะว่าพื้นที่ของกำแพงเพชรคุณผู้ชมครับส่วนใหญ่เขาจะปลูกอ้อยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยแต่ทำไมเราถึงมาจับปุ๋ยแบบนี้
เพราะ
แนะนำให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนี่คือปุ๋ยอะไรครับ
อันนี้คือปุ๋ยสรรพสิ่งอัดเม็ดครับพลังน้ำดินครับผม
ครับ
ก็ไปเรียนมาจากอาจารย์ อดิศรภูมิชมพูกับอาจารย์เสถียรทองสวัสดิ์นะครับ
ครับผม อ๋อมีการเชื่อมโยงมาตั้งแต่คุณพ่อแล้วก็มารับความรู้เพิ่มเติมด้วยเพื่อที่จะมาปรับสูตรปุ๋ยตัวนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ปุ๋ยตัวนี้มีทั้งแบบอัดเม็ดครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นปุ๋ยก้อน
เป็นปุ๋ยก้อนใช่ครับ
มีความแตกต่างกันยังไงไหนบอกคุณผู้ชมสักนิดนึง
ลักษณะคืออันนี้คือผมเอามาใช้เอามาดัดแปลงใช้กับเครื่องจักร
ครับ
ภายในครอบครัวเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน
ครับผม ครับ
เพราะถ้าเป็นก้อนใหญ่แบบนี้ถ้าเราทำพื้นที่ในที่มันเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างที่จะลำบากครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งต้นทุนเนี่ยครับในการทำเนี่ย
ครับ
ถ้าเราทำแล้วเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณกิโลละ2.60 บาท
โอ้ ถูกด้วยนะครับเนี่ยไม่แพงเลยคุณผู้ชมครับนี่เลยเป็นแบบจำหน่ายเป็นถุงแบบนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ จำหน่ายเป็นกิโลครับ
เป็นกิโล
ครับถ้าจำหน่ายกิโลละ10 บาทครับ
อย่างนี้คือเราสามารถเอาไปใส่กับพืชผลประเภทไหนได้บ้างครับ
อันนี้ได้ทุกประเภทครับเพราะว่าจุดเด่นของผมเนี่ยก็คือผมใช้น้ำอ้อยแทนกากน้ำตาล
ครับผม
ครับคือจะไม่ใช่กากน้ำตาลเลย
นี่แล้วก็ผมแอบพูดคุยกับพี่เป้คุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามูลสัตว์ที่เขาบอกว่ามีประโยชน์เนี่ยเราไม่ได้เอาจากมูลสัตว์เราเอาจากอาหารสัตว์ที่กินเลยสัตว์ทานประเภทไหนเอามาทำปุ๋ยแบบนี้
ครับ ใช่ครับ เราก็ใช่ครับเราไปหามาครับเพราะว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติทั้งหมด
ครับ
อย่างเช่นกากอ้อยเนเปียผักตบชวาต้นกล้วย
ครับ นี่
กระถินผักบุ้งพวกนี้ใช้ได้หมดเลยครับ
โหครบเลย
ใช่ครับ
พี่เป้ครับใครที่สนใจติดต่อได้ที่ไหนยังไงเบอร์โทรศัพท์อะไรบ้างครับพี่เป้ครับเชิญ
ครับ ติดต่อได้ที่1เพจ Facebook นะครับไร่วชิราพงศ์ครับหรือเบอร์โทร 0654282826 ครับ
นี่เลยสามารถติดต่อกันมาได้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่เป้มากเลยนะครับนี่เป็นปุ๋ยดีๆครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่
ครับผม
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นี่คืออะไรยังไงสวัสดีครับแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้ทราบนิดนึง
สวัสดีครับผมหนึ่งอเนกบัวคำนะครับ Young Smart Farmer ปี
ครับ
64 ครับ
ครับผมที่อยู่ตรงนี้ผลิตภัณฑ์อะไรครับ
ครับ เป็นหญ้าเนเปียครับเป็นหญ้าทางเลือกนะครับ
นี่มีความเชื่อมโยงกับพี่เป้แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> อ่ะพูดถึงหญ้าตัวนี้นิดนึงคุณสมบัติ เป็นหญ้าประเภทไหนแล้วก็เหมาะกับ
ครับ
เขาเรียกว่าการที่จะเอาไปทำอะไรบ้างพี่เชิญครับ
หญ้าเนเปียเนี่ยนะครับนี่เป็นพันธุ์ปากช่องหนึ่ง
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วที่บ้านก็ทำปศุสัตว์อยู่เป็นโค
ครับผม
เนื้อโคแม่พันธุ์นะครับก็มีเนเปียเนี่ยที่เป็นอาหารหลักๆนะครับเนเปียข้อดีของเนเปียก็คือผลผลิตต่อไร่เนี่ยจะสูง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็โปรตีนนะครับจะเห็นได้ว่า เป็นท่อนแบบนี้ก็จะเป็นท่อนพันธุ์นะครับที่
ครับ อันนี้คือเราจำหน่าย
จำหน่าย
เป็นท่อนพันธุ์แบบนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยก็จะมีรากติดแบบนี้แล้ว
แบบนี้ครับ ครับ
ก็คือที่จริงแล้วเนี่ยการขยายพันธุ์ของเจ้าหญ้าเนเปียเนี่ย
ครับ ครับ
มันค่อนข้างง่ายปะครับ
จะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ
จะว่ายากก็ยาก
จะว่ายากก็ยากต้องดูที่พื้นที่
ครับผม
นะครับความชื้นของดินนะครับที่กำแพงเพชรเราเนี่ยจะส่วนใหญ่ก็จะ
อ๋อ
ปลูกอ้อยนะครับเราก็ไปปรับใช้กับการปลูกอ้อยได้
ครับผม ครับ
ใช้เครื่องปลูกอ้อยปลูกได้เลยนะครับแล้วอีก
ได้เหมือนกัน
ครับอีกแบบหนึ่งก็คือยกล่องแล้วก็เสียบแบบนี้นะฮะเสียบได้เลย
ครับ โอ
นะครับแล้วก็ในส่วนของ
้
เนเปียบดเนี่ยนะครับ
ครับผมตัวนี้เลยนะครับ
ครับ แบบนี้เลยนะครับก็จะ เป็นในส่วนของวัว
ครับ
นะครับควาย แพะ แกะ
กระบือวัวควายแพะสามารถทานได้หมดเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยหญ้าเนเปียเนี่ยถ้าสมมติว่าปศุสัตว์หนึ่งอ่ะ
ได้ หมูก็ได้ ครับ ครับ
ต้องใช้เยอะไหมครับในการเลี้ยงแต่ละวันแต่ละมื้อเนี่ยได้รับความต้องการเยอะไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นกระแสนะครับเพราะ
เป็นกระแสเลย
ว่ามีความต้องการ สูงนะครับ
คุณประโยชน์ดีด้วย
ดีด้วยคือเปอร์เซ็นต์ของโปรตีนนะก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
12-18%
โอ้โหค่อนข้างเยอะ
ครับผม
นะครับถ้าเทียบกับอาหารประเภทอื่นๆอ่ะใครที่สนใจผมเชื่อว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นเปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยถ้าใครแบบไม่มีความรู้ในเรื่องของการเพาะปลูกต่างๆเราจะเข้าไปพูดคุยได้ที่ไหนหรือว่าสอบถามทางเบอร์โทรศัพท์ Facebook ที่ไหนบ้างเชิญครับ
ใช่ครับ ได้เลย ได้เลยนะครับ ครับ ผมมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0877375534 นะครับแล้วก็ทาง
ครับผม
Facebook นะครับ1อเนกบัวคำนะครับแล้วก็ใน LINE ก็ ANEK 1209นะครับแอดไปสอบถามพูดคุยในเรื่องของการปลูก
ครับผม
หรือว่าอาจจะซื้อไป ปลูกได้ครับผม
ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับพี่หนึ่งครับโอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางรวยเลยแล้วกันครับเพราะว่าแล้วแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าอาชีพที่แตกต่างกันออกไปเรามาต่อกันกับ
ครับ ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่านี่คือพระเอกของวันนี้หรือเปล่า
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> เจ้าของพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับพี่โอนั่นเองพี่โอครับเชิญครับแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้
ครับ พี่โอครับ
รู้จักกันสักนิดหนึ่ง
ได้ครับสวัสดีครับคุณอานนท์ทองยิ้วนะครับพี่โอนะครับจากไร่แรงดินโคกหนองนาจังหวัดกำแพงเพชรครับโคกหนองนาโมเดลครับ
ครับผมที่นี่คือโคกหนองนาโมเดลพูดถึงพื้นที่นี้สักนิดนึงเพราะว่าเราเห็นถึงแบบความร่มรื่นความสวยงามแนวคิดของพี่โอเพราะปกติแล้วเนี่ยพี่โอก็ทำอาชีพมาเยอะนะถ้าพูดถึงเนี่ย
ครับ เยอะครับ
ทำทุกอย่างแล้วก็เป็นถือว่าเป็นธุรกิจที่ในช่วงนี้เนี่ยโควิด -19 ก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วยเพราะหนึ่งเลยเราทำ
ใช่ครับ
organize ถูกต้องไหมครับ
Organize ใช่ครับ
โรงเรียนสตูดิโอสอนเต้นอะไรอีกมากมาย
ครับเป็นสถาบันสอนเต้นและการแสดงและพัฒนาบุคลิกภาพ Dance Theater จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ครับผมครับผม นี่เลยหลายๆคนก็คงจะรู้จักเป็นไงบ้างครับสถานการณ์โควิดในที่ผ่านๆมา
ครับ ก่อนก่อนอื่นดีกว่านะครับพี่โอต้องขอเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสและต้องขอขอบคุณสถานการณ์ที่คิดว่า
ครับ ครับ
ทำให้พี่โอเกิดชีวิตใหม่อีกหนึ่งชีวิตคือนั่นคือทำให้เราได้รู้จักกับเกษตร
ครับ ครับ
ขึ้นมาทันทีกับความเป็นเกษตรกร
อืม
ไทยด้วยคิดว่าอย่างนี้แล้วก็คุณค่าคือ
ครับ
value ของเกษตรกรไทยเยอะมากกว่าที่หลายๆคนคิดถึงบอกว่าต้องขอบคุณสถานการณ์ที่ทำให้พี่โอหันมามองจากเมื่อก่อนที่น้องเคยทราบเพราะว่า
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานและรายการด้วยที่เราเคยถ่ายทำรายการไปไม่ว่าจะเป็นน้ำปรุงรสสำเร็จรูปลาปาย่านะครับและก็สถาบันสอนเต้นและการแสดงต่างๆคืองานทุกอย่างเฟดลงหมดไม่ใช่แค่เราแต่ในความที่แค่เราคนเดียว
ครับผม ครับ
สามารถต้องคิดอะไรเปลี่ยนแปลงได้อีกหลายๆอย่างนั่นคืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เราต้องเลือกคือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะทำให้ชีวิตเราก้าวต่อไปได้นั่นคือศาสตร์พระราชา
ครับ
นะฮะศาสตร์พระราชาที่พี่โอเรียกคือโคกหนองนาโมเดลที่
อืม
เกิดจากปณิธานความคิดของตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ 9ส่งต่อถึงรุ่นในหลวงรัชกาลที่10ทำให้มีการสานต่อนี่คือชีวิตใหม่ของพี่ครับ
ครับ อืม ครับ ครับผมก็ได้รับความสุขนะครับ
ครับ ครับ
อย่างเต็มอิ่มตอนนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ในเรื่องของการค้าการขายยิ่งในพื้นที่นี้ก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดี
ต้องเรียกว่าดีมากครับ
ดีมากเลยนะครับพี่โอวันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรที่อยากจะบอกคุณผู้ชมบ้างเพราะว่ามีเยอะเหลือเกินบอกคุณผู้ชมสักนิดนึง
ครับ ใช่ครับ ผลิตภัณฑ์แรกเลยที่เรานำมายืนตรงจุดนี้เลยก็คือน้ำปรุงรสสำเร็จรูปลาปาย่านะฮะคือตัวนี้นะครับ
นี่เลยนะครับ
ซึ่ง จุดเด่นคือการใช้มะนาวสดแท้ 100% ถามบอกว่าที่พี่โอมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำให้พี่โอได้สนับสนุนคำว่าเกษตรกรมานานแล้วนั่นคือชาวสวนมะนาวในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับและลำดับต่อไปคือกล้าตอนนี้เป็นสิ่งที่พี่โอกำลังจะชูมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งนั่นคือกล้าเก๊กฮวยนะฮะ
ครับ ครับ นี่เลย โอ้น่ารักมาก
เราพยายามจะทำเก๊กฮวยที่เนี่ยให้เป็นเก๊กฮวยที่มี signature นั่นคืออินทรีย์แท้ 100% โดยดินต้องบอกว่ากว่า
ครับ
80 ปีดินผืนนี้ที่ไม่เคยโดนอินทรีย์ไม่เคยโดนเคมีเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็การคัดเลือกกล้ามาจากแม่พันธุ์ที่ดีเราจะทำตรงนี้ให้เป็นแลนด์มาร์คเพื่อพัฒนาแหล่งชุมชนของเก๊กฮวยนะครับเป็นเก๊กฮวยอินทรีย์กันไปแล้วก็การดูแลด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือน
ครับผม ครับ ครับผม
ซึ่งปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยฮะเราก็ได้จากการเรียนรู้โดยตรงประสบการณ์ตรงจากการเลี้ยงเก๊กฮวยแล้วก็เอาไปรดน้ำต่างๆปุ๋ยน้ำไส้เดือนหรือปุ๋ยมูลไส้เดือนที่เป็นผงค่อนข้างคุณภาพดีมากเราก็มีจำหน่ายที่ไร่ด้วยนะครับ
ดีมากๆครับผม
และก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้นี่คือเป็น
นี่เลย
recommend ด้วยตัวเองคือถ้าพี่โอมาทำไร่แล้วความเป็น organize มีความเป็น costume มี
ครับผม
เราอยากทำของที่ระลึกที่เป็นการ PR จังหวัดง่ายๆนั่นคือเสื้อกะเหรี่ยงหรือเสื้อปากากยอที่ทางพิธีกรและทีมงานได้ใส่
นี่เลย ครับ
ต้องขอบคุณที่ทีมงานให้เกียรติกับไร่ให้เกียรติถือว่าให้เกียรติกับจังหวัดกำแพงเพชรมากเพราะเสื้อปากากยอนี้มีเรื่องเล่ามากมายในส่วนของชาวเขานะฮะถ้าเล่าสั้นๆคือชาวเขาที่มาตั้งรกรากอยู่
ครับผม ครับ ครับ
ในจังหวัดกำแพงเพชรที่เป็นระยะเวลานานมากและหลายครอบครัวเป็นชุมชนเป็นย่านของกะเหรี่ยง
ครับ
เรียกว่ามีการเจริญรุ่งเรืองมีอู่ข้าวอู่น้ำอยู่ที่นั่น
ครับผม
นะฮะเราก็เลยเลือก ความที่จะเป็นจังหวัดกำแพงเพชรเป็นอัตลักษณ์มากขึ้นให้เกิดขึ้นที่ไร่แรงดินโดยการส่งเสริมชุมชนและจังหวัด
ครับ
เพราะฉะนั้นเพียงแค่บอกว่าถ้าคุณได้ใส่เสื้อตัวนี้
ครับ
คุณก็ได้เล่าเรื่องของจังหวัดกำแพงเพชรโดยที่คุณไม่ต้องอ้าปากแล้วครับ
ดีมากๆเลยฝากถึงช่องทางการติดต่อครับพี่โอครับใครอยากเดินทางมาที่นี่มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของพี่โอเชิญครับ
ครับ ต้องขอบคุณโซเชียลเลยครับตอนนี้เอาที่จำกันง่ายๆเลยฮะเข้าไปในไร่แรงดินนี่คือบ้านหลังใหม่ของพี่โอและบ้านหลังใหม่ของพวกเราทุกคนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรและก็คนที่รักเกษตรและคนที่กำลังจะก้าวเข้ามาเป็นเกษตรให้เพจเลยนะครับไร่แรงดินแล้ว
ครับ ครับ
inbox มาคุยกันกดถูกใจก่อนหลังจากนั้นถ้าเป็น IG ก็ RAI_ แรงดินภาษาอังกฤษนะฮะก็อย่างที่บอกฮะถ้าพี่โอทำเกษตรได้ทุกคนทำได้ทั้งคำปรึกษาทั้งสินค้าที่ขายราคาจับต้องได้ทั้งปณิธานที่พี่โอพร้อมสานต่อพร้อมจะมอบให้กับทุกคนที่ไร่แรงดินเลยครับ
ครับ โอ้โหขอบพระคุณพี่โอมากๆครับความสุขหาได้ที่นี่นะครับครบวงจรจริงๆเราไปต่อกันกับผลิตภัณฑ์ต่อไปแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันสักนิดนึงครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมพิเชษฐ์ขวัญวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเชษฐ์ครับ
ครับ
เป็นเอส Young Smart Farmer ปี64ครับ
ครับผมพี่เชษฐ์ครับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหน้าคืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นน้ำปลาปรุงสุกนะครับ
ครับ
สูตรนัวของเป็นสินค้าโอท็อปของบ้านใหม่เลิงกระพงนะครับ
ครับสูตรนัวด้วย
สูตรนัวครับ
แสดงว่าทานไปก็ต้องนัวอย่างแน่นอน
ใช่ครับผม
อันนี้คือเป็นปลาร้าสุกถูกต้องไหมครับคือต้มสุกมาเรียบร้อยแล้วก็คือ
ใช่ครับ ต้มสุกมาเรียบร้อยแล้วครับ
สะอาดถูกหลักอนามัยแน่นอนรสชาติเราดีกว่าที่อื่นยังไงไหนลองพูดสิ
สะอาด ใช่ครับผม มันเป็นsignature ที่แบบว่าคือเวลาใส่ส้มตำใส่อาหารเข้าไปแล้วเหมือน
ครับ
กลิ่นของความนัวของปลาร้ามันจะยังคงอยู่เหมือนเราได้กลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนได้กลับมาอยู่ที่ชุมชนคือเราเป็นคนอีสานที่พลัดถิ่นมาคือ
ครับ ครับผม
ปลาร้าคือต้องมีอยู่ทุกบ้านคือใครสามารถเอาไปกินที่ไหนก็เหมือนได้กินอยู่ที่บ้านตัวเอง
ครับ ต้องมีติดครัวเอาง่ายๆเลยอ่ะใครอยากจะอุดหนุนพี่เชษฐ์เชิญครับช่องทาง
ใช่ครับต้องมีติดครัวครับ ตอนนี้มีหน้าร้านอยู่ที่ อำเภอปางศิลาทองนะครับบ้านใหม่เริงกระพงนะครับเป็นหน้าร้านของผมเองแล้วก็สามารถติดต่อได้ทางไลน์นะครับ
ครับ
0933162106 แล้วก็ Facebook พิเชษขวัญวงศ์ครับ
ครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับขอบคุณพี่เชษฐ์มากๆเลยครับปลาร้าต้มสุกนะครับอร่อยอร่อยนัวๆเลยสามารถติดต่อกันได้สวัสดีครับนี่คืออีกหนึ่งเขาเรียกว่าผลผลิตที่เป็นผลไม้ประจำถิ่นกำแพงเพชรด้วยนั่นคือกล้วยไข่เดี๋ยวแนะนำตัวให้คุณผู้
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ค่ะชื่อสุชาวดีปัญญาปานะคะ
ชมได้รู้จักครับ
ชื่อเล่นชื่อว่าปัดนะคะ
ครับผมพี่ปัดครับนี่คือกล้วยไข่
ค่ะ
จากพื้นที่ของ
กล้วยไข่ตัวนี้นะคะ เป็นกล้วยไข่อินทรีย์วิถีไทยนะคะ ซึ่งกล้วยไข่ของเราอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำปิงนะคะ
ครับ
ซึ่งบนเกาะเราก็จะใช้เป็นทุกอย่างเป็นอินทรีย์นะคะ แล้วก็มี ของเราจะมีรถอีแต๊กนะคะ วิ่งพาชมสวนกล้วยไข่ มีเรือพานั่งแม่น้ำปิงนะคะ
ครับผมก็คือสามารถไปท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ชิมกล้วยไข่ไปดูวิถีเกษตร
ใช่
ที่เป็นคนกำแพงเพชรจริงๆ
ใช่
ก็สามารถไปติดต่อดูกันได้นะครับกล้วยไข่ที่นี่มีแบบผลผลิตที่แบบรสชาติแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับพี่
อ่ะ ใช่ กล้วยไข่ของเรานะคะ ได้รับตรา GI นะคะ เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ ซึ่งมีรสชาติที่หวานนะคะ เนื้อแน่นหนึบ ผิวตกกะนะคะ เปลือกบาง อันนี้คืออัตลักษณ์ของกล้วยไข่กำแพงเพชรค่ะ
ครับผมมีจำหน่ายทั้งเป็นผลแบบนี้เป็นเครือแบบนี้แล้วก็มีต้นกล้าแบบนี้ด้วยจำหน่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปกติขายต้นละเท่าไหร่ครับ
ถ้าหน้าสวนอยู่ที่หน่อละ15 บาทนะคะถ้า
อ๋อ
การส่งเคอรี่เราจะอยู่ที่หน่อละ20 บาท ไม่รวมค่าขนส่ง สามารถสั่งเราได้ทางเพจ Facebook นะคะสวนกล้วยไข่ลุงแดงนะคะ หรือทาง
คุณผู้ชมครับดูเขามีการปรับตัวสามารถที่จะสั่งแล้วก็ส่งเป็นต้นๆแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ส่งต้นไม้กันปลอดภัย
ใช่
นะครับฝากเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมสำหรับใครที่ยังไม่เคยชิมกล้วยไข่ของที่นี่
อยากให้มาลองชิมกล้วยไข่กำแพงเพชรดูนะคะ แล้วจะรู้ว่ากล้วยไข่กำแพงเพชรมีดียังไงค่ะ
นี่ขอบพระคุณมากครับผมอยากให้มาลองชิมกันนะครับอีกหนึ่งผู้ประกอบการท่านที่7ครับผมเมื่อสักครู่เราเจอเห็ดสดตรงนู้นเรียบร้อยแล้วที่นี่คืออะไรครับเชิญแนะนำตัวครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับชื่อนภัสสาวหะก๊อฟนะครับเป็น Young Smart Farmer จังหวัดกำแพงเพชรปี 64 นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ทำ แบรนด์เป็นของตัวเองก็คือร่มบุญฟาร์ม
ครับ โอ้พี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟทำเป็นผลิตภัณฑ์แหนมเห็ดคือเขาเรียกว่าเป็นเห็ดแปรรูปถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ครับ เป็นสินค้าแปรรูปครับ
มีอะไรบ้างครับเชิญครับ
ใช่ แล้วก็มีแหนมเห็ดนะครับ
ครับ
แหนมเห็ดชื่อว่าแหนมเห็ดร่มบุญฟาร์มนะครับ ข้อดีของเขาคือ บางคนที่ทานชอบทานแหนม
ครับ
ผมเชื่อว่า คนไทยหรือว่า คนชาวต่างชาติ ทุกคนชอบทานแหนมหรือว่าอยากลองแบบสินค้าแบบของไทยๆอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
แล้วก็ เอ๊ะ วันหนึ่งเราอยากทานแหนมแต่เราไม่ทานเนื้อ
ครับผม บางคนไม่ชอบทานเนื้อ
บางคนไม่ชอบทานเนื้อใช่ฮะ วันนี้เรามีทางเลือกครับทางเลือกก็คือเราเอาแหนมที่เรา
ครับ
มีผลผลิตสินค้าที่มันล้นตลาด
ครับ
เราก็เอานำมันมาแปรรูปซะ ให้มันสร้างมูลค่า
สร้างมูลค่าด้วยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ใช่ครับ
สำหรับผู้ที่รักสุขภาพอย่างนี้ดีกว่าไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วก็ชอบทานเป็นผลผลิตแบบนี้แล้วก็อะไรต่อครับพี่อีกหนึ่งชิ้น
รักสุขภาพ อีกหนึ่งชิ้นเป็นน้ำพริกเห็ดนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกของคนที่ทานมังสวิรัติ
ครับผม
ได้เหมือนกันฮะแล้วสินค้าที่เราวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยฮะเราก็ใช้จากชุมชน
อ๋อเป็นการอุดหนุนคนในชุมชนด้วย
เป็นการอุดหนุนคนในชุมชนด้วยครับ
ดีมากๆเลยใครที่สนใจติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ใครที่สนใจติดต่อได้ที่ Facebook ชื่อว่าเพจเป็นเพจชื่อว่าร่มบุญฟาร์มเลยฮะเป็นภาษาไทยแล้วก็ underscore ภาษาอังกฤษ
พิมพ์ว่าร่มบุญฟาร์มแล้วก็
ร่มบุญฟาร์มครับ
underscore แล้วเป็นภาษาอังกฤษก็ร่มบุญฟาร์มเหมือนกันนะครับแล้วเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
ใช่ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0846888984 และอีกที่หนึ่งนะครับผมมี
ครับ
จุดจำหน่ายของฝากอยู่ที่ปตท.
ครับ
คงวิไลไทยเสรีนะฮะก็คือ
ครับ
ตลาดกรีนมาร์เก็ตเป็นตลาดของเกษตรกรที่ปตท.เขามามีส่วนร่วม
อ๋อ ก็คือมีการกระจายช่องทางการผลผลิตตรงนั้นด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นี่คืออีกหนึ่งเกษตรกรทั้ง7เลยนะครับเดี๋ยวเชิญทางด้านของพี่ประธานมาพูดคุยกันต่ออีกสักนิดนึง อยากให้พี่เนี่ยเป็นตัวแทนดีกว่าสำหรับผู้ประกอบการทุกคนเลยในช่วงนี้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ผมเชื่อว่าทุกคนได้รับผลกระทบหมดหลายๆคนประกอบอาชีพกันมาอาจจะเดินทางกันมาจากต่างจังหวัดแต่ว่าการนำสิ่งที่มีมาต่อยอดมันดียังไงแล้วก็บอกคุณผู้ชมถือว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับผม ครับ ก็อยากฝากกำลังใจนะครับสำหรับผู้ที่ประสบ ภาวะโควิด -19 อยู่นะฮะก็อยากให้มองหาโอกาสที่อยู่ในวิกฤตนี้นะครับแล้วก็ก้าวข้ามผ่าน
ครับ ครับ
วิกฤตนี้ไปด้วยกันเนี่ยครับ
ครับผมทุกวิกฤตมักจะมีโอกาสทุกความมืดก็มักจะเจอแสงสว่างเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีกำลังใจครับคุณผู้ชม
ทุก ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
พยายามที่จะเอากำลังใจเหล่านี้มาผลักดันทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ต้องดำเนินต่อไปอีกไม่นานสถานการณ์กลับมาดีอย่างแน่นอน
ครับผม
นะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมเราได้มาอยู่กับบรรยากาศที่สวยงามขอบคุณสถานที่ของเราด้วยนะครับไร่แรงดินรวมไปถึงใครที่อยากท่องเที่ยวใครอยากที่จะอุดหนุนสินค้าต่างๆมากันได้ที่นี่เลยครับที่จังหวัดกำแพงเพชรมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายให้คุณผู้ชมได้ซื้อหากลับบ้านแล้วก็ติดตามกันไปวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับกับเช้านี้ที่ภาคเหนือพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดีตอนเช้า วันใหม่กับเรื่องราวใหม่ๆโลกหมุนเวียนเปลี่ยนไป ทุกวัน อัปเดต อัปเดตทุกเรื่องราว เรามีเรื่องเล่าทุกเช้า ข่าวคราวที่ไหนใครทำอะไร เล่าเรื่องถูกใจคุณแน่นอน เช้านี้ที่ภาคเหนื อ สวัสดีตอนเช้า